สวัสดีเช้าวันที่ห้าของการทำงานนะคะ วันนี้เรา ต้อง เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ คือต้องเสร็จแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือจุดที่เราขุด ธนาคารน้ำใต้ดินเมื่อวานนะคะ น้ำเต็มแล้วนะ น้ำเต็ม เต็มบ่อที่ขุดแล้วอ่ะ ก็ จริงๆน้ำก็น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่จะเกินนี้ก็คือส่วนที่ ฝนจะเติมลงมานะคะ แต่ แต่ว่าตัวคลองเองก็น้ำก็ออกเหมือนกันนะคะ ตัว ตัวตรง ตัว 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 ตัวนู้นน่ะ ที่ไม่ได้ขอขุด จุดนะคะ ก็มีน้ำซึมออกมา คราวนี้น่าจะเชื่อมกันได้อยู่นะคะ เมื่อเช้าก็มีฝนโปรยลงมา ขอบคุณเทวดาที่โปรยฝนลงมานิดนึงให้เราได้แบบ คลายร้อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้า เมื่อหลายวันที่ผ่านมามันร้อนมาก ก็ได้ฝนมานิดนึง ให้ ให้มันเย็นลงแล้วก็ เหมือนรดน้ำไม่ให้ฝุ่นพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ ภาวนาว่าวันนี้ อย่าเพิ่งฝนนะคะ ฝนตอนเย็นๆ <laughs> เพราะว่าเราจะได้ทำงานได้ให้มันเสร็จนะคะ น่าจะเสร็จนะวันนี้ เพราะว่าเหลืออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเราก็จะถมที่ตรงคลองที่สามเรียบร้อยค่ะ จะได้ปิดจ็อบ อันนี้คือ อ่า ต้นตะกูนะคะ แบบเมื่อโดน โดน โดนแบบเหมือนแบบต้องเปิดทางให้แมคโคร คราวนี้ต้นตะกูก็เลย ต้องเอาลงแล้วเราก็ยังไม่ได้ใช้งาน เราไม่มี ไม่มีคนมาจัดการเรื่องไม้นะคะ เราก็เลย ฝากเอาไว้ในคลองอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะเปื่อยไปนะคะ อยู่ใต้คลองนี่แหละ ก็ไม่เป็นไร แค่นี้เองนะ ก็ฝากเอาไว้อยู่ใต้นี้แหละ ให้เขาย่อยสลายได้เป็น ที่อาศัยของปลาไป เพราะว่าถ้าเราเอา เอาขึ้นมาเราก็จัดการลำบากนิดนึง เพราะว่าเราต้องมาเลื่อยต้องมาอะไรเอามาใช้เนาะ แต่ว่ามันต้นมันค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน เราก็เลย อ่า ไม่ ไม่สามารถเลื่อยได้นะคะ ก็เอาไปฝากไว้อย่างนี้แล้วกัน สำหรับ สำหรับการปรับพื้นที่ครั้งนี้วันนี้น่าจะเสร็จนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ แล้วเราได้ใช้งานเราก็จะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ว่าเราทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจว่า คนที่จะทำโคกหนองนานั้น จะต้องขุดคลองแบบไหน หรือว่าขนาดไหน ขุดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการจัดการจะต้องประมาณนั้นนะคะ ก็คือ เอ่อ เราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้น้ำขนาดไหน ต้องใช้คลองตรงไหนของพื้นที่เรานะคะ อย่างในเคสของคลองเราอะ คลองตัวนี้เราไม่ได้ใช้น้ำจาก จากคลองนะคะ เพราะว่า เอ่อ คลองที่เราใช้น้ำจริงๆ ส่วนที่เราใช้น้ำจริงๆจะเป็นตัวสระด้านในอะค่ะ ที่ตรงที่เราเอาใช้ปฏิบัติสมาธินะคะ คลองนี้จะเป็นคลองรอบสวนเราค่ะ ก็คือความตั้งใจตั้งแต่แรกเริ่มของเราตั้งแต่ตอนทำสวนเลยคือคลองนี้จะเป็นคลองที่ใช้กันไฟนะคะ กันแนวไฟ เพราะว่าเราขุดคลองรอบที่เราอะค่ะ เพราะว่าเวลา เวลาที่เกิดไฟไหม้อย่างน้อยๆก็ผ่านคลองผ่านน้ำ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ แต่ว่าเราก็กันเอาได้ระดับหนึ่งค่ะ ก็ภาวนาขอแค่ว่าทุกๆคนอย่าเผาอะไรกันเลยนะคะ จะได้ไม่เกิด เอ่อ ความเสียหายแก่ต้นไม้นะคะ ขอความกรุณาทุกๆท่านที่คิดจะเผาอะไรก็ช่างนะคะ ให้คิดดีๆ ให้คำนวณดีๆก่อนจะเผาค่ะ ก็ อ่า ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรืออยากจะสอบถามอะไรเราก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เราก็จะมีเบอร์โทรเอาไว้ทิ้งเอาไว้ให้ที่ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า มันจะมีลิงก์เนาะ ก็มีเบอร์โทรเราค่ะ ก็โทรมาปรึกษาได้ โทรมาสอบถามได้นะคะ ก็มีอะไรที่เราพอจะแบ่งปันความรู้ได้ เราก็อยากแบ่งปันค่ะ เพื่อให้ทุกๆคนได้ไปทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็ลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะ ในครั้งนี้เรากะว่าเราไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ก็คือต่อไปเราก็จะมีการแค่ว่าตัดแต่งดูแลสวนเราป่าเราให้มันเรียบร้อย เพราะว่าเรา เราพอแล้วนะคะ สำหรับสวนเราคิดว่าเราตอบโจทย์เราที่สุดแล้วก็คือ คือประมาณว่าเราอยากได้แค่นี้ค่ะ สำหรับการทำสวนนะ เราถือว่าเราพอใจ แล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วในการที่เราทำสวนของเราอะค่ะ เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายจากสวนนะคะ เราต้องการแค่อากาศที่บริสุทธิ์ เวลาที่เราเข้ามาในสวนนะคะ ในสวนโซนป่านะคะ มันจะมีความเย็นที่แตกต่างเลยนะคะ ด้านหน้าเราอ่ะมันจะเป็นปูนซะเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีต้นไม้นะ มันก็จะร้อนๆ แต่พอเดินเข้ามาในโซนนี้ โซนป่าเราเนี่ย จะเย็นสบายเลยนะคะ เย็นแบบ แบบที่แอร์ไม่มีให้อ่ะค่ะ ความเย็นที่ไม่สามารถใช้แอร์แทนได้อ่ะ มันมาจากป่าเรานี่แหละค่ะ เย็นจริงๆ อ่า อยู่ใต้ต้นไม้ก็จะเย็นๆสบายๆนะคะ อยากให้ทุกๆคนลองหันมาปลูกต้นไม้กันดูนะคะ ปลูกเอาไว้เพื่อความร่มเย็น ปลูกเอาไว้เพื่อ อ่า ใน เออ ในส่วนของเราก็จะมีการปลูกผลไม้นะคะ เพราะว่าผลไม้อะไรที่เราปลูกได้เราจะได้ได้กินนะคะ ในสวนของเราเราก็ปลูกไม่เยอะ ไม่ ไม่เน้นในการปลูกขายนะคะ เน้นในการปลูกเอาไว้กิน พอเหลือกินก็พอแบ่งปันได้บ้าง พอเหลือจากการแบ่งปันเราก็ขายเพื่อ เพื่อจะได้ให้สวนมีรายได้ เอามาจ่ายค่าแรงของคนสวนเรานะคะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอข้อมูลเรื่อยๆนะคะว่าแบบไหน เดี๋ยวเราขอไปทำ เขาเรียกว่าอะไรเดีย หาข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ สำหรับเพจ อ่า สำหรับ YouTube ช่องเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเรานะคะ ช่อง YouTube เรามีผู้ติดตาม ห้าร้อย คนเราดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เยอะนะคะ แต่สำหรับเราคือแบบ อืม มีกำลังใจขึ้นมาเลยนะคะ แต่ แต่ยอด ห้าร้อย กันเมื่อวานนี้ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ สำหรับผู้ติดตามนะคะ เราจะหาข้อมูลดีๆมาให้เรื่อยๆนะคะ เท่า เท่าที่เราจะพอทำได้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราขอไปทำงานนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับโชคนิธิกันอีกวันหนึ่งค่ะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ จุดสุดท้ายนะคะ ที่เราจะขุดคงขุดได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าแขนของแมคโครได้แค่นี้นะคะ นี่ก็ลึก ลึกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัว ตัวชั้น ชั้นที่เป็นดินเหนียวอะ ตรงนั้นน่ะ น่าจะผ่าน ผ่านจุดได้แล้วนะคะ แค่นี้น้ำก็ไหลแล้วนะคะ ไหลแบบไหลแล้ว อันนี้ก็เอาระยะแค่นี้นะคะ เราน่าจะมีน้ำพอแล้วนะคะ ขนาดนี้นะ เพราะว่านับจากจำนวนจุดที่จุดที่ขุดแบบนี้รอบคลองเราอะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดจุดได้อะค่ะ กับระยะคลองที่ ประมาณน่าจะ เออ เราก็ไม่เคยวัดเนาะ มันน่าจะประมาณกิโลหนึ่งได้อะค่ะ น่าจะมากกว่าพันเมตรอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องมาวัดเป็นจริงเป็นจังแล้วว่า คลองเรายาวเท่าทั้งหมดเท่าไหร่ ตั้งแต่เริ่มจน จนจบน่ะ มันจะยาวเท่าไหร่ แล้วก็ อ่า เราขุดจุดไปกี่จุด แล้วเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจุดกี่จุดถึงได้พอนะคะ สำหรับน้ำที่หล่อเลี้ยงคลองเราตามระยะ เนี่ยน้ำไหลออกมาเลยนะคะ น้ำไหลพุ่งออกมาเลย แต่น้ำที่ออกมาจากตรงนี้เป็นน้ำใสเลยนะคะ ที่ออกเนี่ยออก ออกตรงนี้แค่เราขุดแค่คลองที่ไม่ใช่ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย น้ำก็ใสแจ๋วเลยนะคะ เราให้ดูน้ำนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย น้ำใสเลยค่ะ โอเคค่ะ งานเราใกล้จะเสร็จมากเต็มทีแล้วนะคะ ก็คือนี่แบบใกล้ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ปิดงานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เราจะให้แมคโครไป อ่า ขุดบ่อที่อยู่ด้านหน้าตรงที่เราถมที่อ่ะ สองจุด ก็คือบ่อด้านละข้างเอาไว้ใช้รดน้ำนะคะ บ่อที่ว่างๆ คือเราเอาไว้ เอาไว้ อ่า น่าจะต่อปั๊มลงไปอะค่ะ ลงไปเพื่อเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ สำหรับสองจุด โอเคค่ะ งั้นวันนี้น่าจะได้มาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราขอเคลียร์งานเสร็จ แล้วก็ถ้าได้รูปได้ร่างยังไง เดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมกันอีกทีนึงนะคะ ว่าน้ำเราเป็นยังไงหลังจากที่ อ่า ขุดไปแล้ว ลอกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินดูตลอดทั้งคลองเราเลยนะคะ ว่าน้ำจะส่งกันได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่เคย อ่า ไม่เคยลอกแล้วมันเพิ่มจุดมากขนาดนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ